กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวได้พี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็สิไปหาน้องบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ชื่อคือกันกับสาวบัวเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ ทั้งน้องบัวที่อ่าเพิ่นช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้แหละพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพิการเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝากเงินมาให้อ่า ให้ไปซื้อนมให้น้องหรือว่าอูแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเนาะที่มีเมตตาหรือว่า สงสารทางน้องเนาะก็ ก็ได้ให้สาบัวเนาะเป็นสะพานบุญสาบัวก็ยินดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ สาบัวก็ บ่ฮู้ว่าทั้งแม่น้องสิอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทั้งน้องบัวก็เพิ่นก็อยู่เฮือนตลอดแหละพ่อแม่พี่น้องก็ ต้องอ่า มีแม่อยู่นำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาจึงอ่า ไปมอบของมอบหยังให้ทางอ่าน้องพ่อแม่พี่น้อง ก็จังใดก็ไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ที่อยู่เฮือนของน้องบัวผู้ใดพ่อแม่พี่น้องก็ ทางน้องก็อยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดีน้องละ
สบายดี
อ่า
งามเด้อ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วกินกับหยังนะ
ต้มซีนมาเนี่ยนะ
ต้ม ชิ้น
ลานเอาซีนมาให้ว่านเมื่อวาน
อืม ชิ้นหยังนะ
ซีนงัวเขา
ชิ้นงัว
อืมแบบงัวเพิ่นฆ่าบ่
งัวเพิ่นมันมันลุกบ่ได้เพิ่นปาดเอาเพิ่นปาดเอาแล้ว
เออ
อืม <laughs> กินข้าวแล้วเนาะ
อืมกินข้าวแล้ว
แบบปิ้งบ่แกง
ต้มเอา
ต้มเอา
ต้ม งัวน้อยนะงัวบ่ใหญ่นะ ต้มเอาบัดนี้
อืม
ลานเอามาให้แต่แรงวานนี่ ลายหรอกน้อยเดียวนึงหรอก
โดย แบบเพิ่นตกพูดละพันบ่หรือว่าจัง
บ่เอี่ยวกันกินชื่อปันกันกิน
อ่า
แบบงัวงัวน้อยงัวบ่ใหญ่ ปันปันกันกิน
อ่าก็เพิ่นก็แบ่งมาให้เนาะ
เพิ่นแบ่งมาให้
โดย ถ้าเพิ่นบ่แบ่งก็บ่ได้กินบ่
บ่ได้กินแล้ว
อ่าบ่ได้ชื่อบ่จ้ะ
<laughs> บ่บ่ได้ซื้อบ่จัก
อ่า
บ่ได้ซื้อนะเพิ่นแบ่งมาให้
แบบงัวเพิ่นเองบ่
งัวเพิ่นเองเพิ่น มันลุกบ่ไล่เพิ่นน่ะ
อ่า
อีบะมันน่ะอีอีบะมันนอนเรื่อยแหละขาเอา
อ่า ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสบ่พากันอยู่เรือน
อยู่เพื่อน
อยู่เรือนเนาะ
บ่ได้ไปมัน
อืม <laughs> นั่งอูตลอดนะเนาะ
น้องอูตลอดแล้ว
อืม
อยู่แล้วชีแล้ว
เพิ่นไปบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้นั่งตลอด
อืม ใหญ่แล้วเว้าเนาะจำยังน้อยยังว่าเฮาอุ้มไปดิ้นไปหยังก็ได้เนาะ
ยังน้อยอุ้มได้ยังน้อยมันไม่ได้ใหญ่แล้วอุ้มบ่ได้บาด
เพราะว่าเพิ่นก็สิซ้ำแม่ได้เนาะความสูงเพิ่นนี่
ทำแล้วเขาถ้ายืนเขามายืนกะเพียงหัวเพียงบ่าแม่เด้ยืนกะ
อืม
ลื่นเด้
อันนี้เพิ่นแบบเพิ่นลุกบ่ได้เนาะ
ลูกบ่ได้ไปบ่เป็น
แบบเพิ่นนี่นั่งแบบนั่งรถเข็นนี่ไล่บ่นั่งรถเข็น
ไล่บ่ไล่ก็บ่จักรถเข็นนะบ่ได้เคยนั่งจักเทื่อบ่จัก
เพราะว่า เพราะว่าเราบ่เคยมีเนาะ
บ่เคยมีรถเข็น
มีแต่ให้เพิ่นนั่งแบบอูนี่บ่
ให้นั่งแบบอูนะรถเข็นบ่เคยมี
อืม อูตัวนี้ก็แบบแบบมันขาดบ่นะ
มันขาดแล้วก็ไปป้าเป็นหัน
เออ
แกออกป้าหันมันขาด
เดือนหนึ่งเพิ่นใช้จักอันนี่อูนี่
เดือนหนึ่งประมาณอยู่สามแผ่นหรือสี่นี่แหละมันขาดไว
อืม แบบพวกเชือกพวกหยังได้จ้ะ
เสือกนะ
โดย
เสือกมันสิกุ้มปีอยู่เสือกนะ
อืมเนี่ยเนาะ
เพราะว่ามันน้ำหนักมันซื้อได้เพราะว่าแยงนี่มันจะขาดมันมันมันจะทุยปุยเรื่อยแยงนะ
เพราะว่ามัน อืม
ขาดไว้
เพราะว่ามันยืดเนาะแบบมันรับน้ำหนักเราเนาะ
เอาน้ำหนักเขาเนี่ยมันยืดลงเลยมันเลยมันขาดแบบนี้
อืม พ่อแม่พี่น้องก็มันยืดเนาะ
มันยืดเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
มันยืดเลยมันก็เลยขาดไว้
อืม แบบ
น้ำหนักหลาย
แบบเพิ่นมีบก็บ่ได้บ่นะ
โบนอนตะแคงกับนอนตะข้างเดียวนะ
เพิ่นนั่นบ่
นอนหงายเออ
อ่า
นอนหงายนอนตะแคง
บัดมือตีนเพิ่นใช้ไล่ทั้งสองสองเบื้องบ่
เบื้องเดียว
ใช้เบื้องเดียว
เบื้องเดียวแต่เบื้องเดียวก็ยังยาก
แบบ แบบใคร
จับครัวปุกครัวผ้าเบื้องเดียวกะ
อีกข้างหนึงเด้
ข้างหนึ่งน่ะใส่บ่ได้
ใช้บ่ได้แบบเพิ่นหั่นกินน้ำกินหยังเลยจ้ะ
หันกินน้ำก็หันข้างเดียวก็ย่อเอาเอาปากคาบไว้ลุกน้ำปากคาบไว้
อืม แบบเฮาหายไว้เนาะ
หายไว้
นี่พ่อแม่พี่น้องหายน้ำไว้ค่ะ
หายไว้หลายชิ้นถ้าเพิ่นอยากให้ก็กินเบิด
เออ
หายไว้หลาย
เพิ่นก็ย่อได้อยู่บ่น้ำได้แบบนี้
ย่อไล่ก็เฮียเฮียสะก้อนแล้วจะเข้าปาก
อืม
เขาหายไว้หลายเติบเลยเพื่อเฮาสมมุติว่าเฮาไปล่ำชั่วโมงสองชั่วโมงเฮามาก็ยันว่าเพิ่นอยากเนาะ
อืม
ยันว่ามันเบิดน้ำ
ก็ญาติพี่น้องของเอื้อยนี่ มีจักคนเอื้อย
มีทั้งหมดก็หาทั้งเจ้าของ
อืม
หาคน
ก็อยู่นำกันบ่หรือว่าเพิ่นแยกครัวละ
บ่ ไปครอบครัวไปครอบครัวมันเบิดแหละ
อืม
อยู่แต่สองคนแหละกับลูกแล้วไปบ่ได้
โอ้ก็เพิ่น
ผู้เข้าไปได้เข้าไปได้ไปไปบ่ได้ผู้ไปได้นะ
โดยก็
อยู่สองคนบัด
มีแต่เอื้อยเนาะอยู่นี่ เป็นเฮือนนี่เป็นเฮือนของเอื้อยช่างเองบ่หรือว่า
บ่เคยพ่อแม่สั่งแต่ตะกี้พุ่นแล้ว
อืม
บ่ได้สั่งหยังเพิ่นไปแล้วก็บ่ได้สั่งหยังบ่มีเงินสั่งเฮ็ดหยังก็บ่ได้บ่มีเงินไปหาบ่ได้
อืม ก็มีแต่อยู่ของพ่อแม่ช่างให้เนาะ
พ่อแม่สั่งแต่ตะกี้พุ่นแล้ว
โดย
มันเพมันหยังบ่ได้พ่อแม่เฮ็ดกะบ่มีเงินบ่มีเงินแปลงใหม่
โดย โดย
ไปหาบ่ได้เนาะสิไปไสก็ยากลูก
บัด โดยก็ทั้งแม่เอื้อยก็ เพิ่นก็ยังอยู่บ่
บ่เพิ่นเสียชีวิตไปได้สิบปลายปีแล้ว
โดย ก็
ได้สิบปลายปี
บัดพ่อเด้ซะ
พ่อก็มีครอบครัวใหม่เนาะ
อืม
ครัวไผครัวมันเบิดเลย
ทางพ่อหั้นบ่
พ่อก็ครอบครัวใหม่เลย
แต่ แต่เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่บ่
มาอยู่บัดมา
อืม
เพิ่นก็ยากเนาะเพิ่นก็ยากนอนไร่นอนนา
โดย
เลี้ยงไก่เลี้ยงงัว บ่ได้มา
ทางพ่อหั้นบ่
ทางพ่อนะบ่ได้มานอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อยู่นาเด้อ
อืม ก็เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
มาอยู่ อิ่มแล้วสองสามมื้อมาเทื่อนึงตั้งเถื่อเพิ่นบ่มาเฮาก็ไปหา
โดยโดย โดยก็เพิ่นนอนนาบ่
นอนนาเพิ่นก็บ่มากะสองสามมื้อเฮาไปหา
ก็ทางเอื้อยก็บ่
เพิ่นเพิ่นมีเวลามาเด้
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
บ่ไม่ได้นะ
ก็ ไร่นาของเอื้อยก็ป้าให้เขาเจ้าเฮ็ดบ่
ป้าให้เพิ่นแหน่เฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้บ่มีผู้คาดผู้ไทยเนาะ
เพราะว่าเราก็อยู่สองคนกับลูกเนาะ
มีสองคนน่ะลูกก็ไปบ่ได้
โดย
ลูกไปไล่ยังว่าสิไปไทยได้
บัดนี้เพิ่นให้ข้าว เท่าไรจักชอบน่ะเอื้อย
เออทั้งมันทั้งปีกะเช้าฮะเช้าไปน่ะมันบ่กุ้มกินบัดนี่
อืม
เบิด เพื่อสิฮอดปีเพื่อสิฮอดอันยามเกี่ยวก็เบิดบ่กุ้ม
อืม
กินน้ำเพิ่นข้าวกูมื้อนี่ก็กินน้ำเพิ่นได้
โดย
บ่มีข้าวกิน <laughs> กินข้าวน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นสีมาให้เป็นข้าวสาร
โดย
บ่เพิ่นเอามาให้ก็เอามา ตาเบิดได้เพิ่นก็เอามาให้
โดย
ตั้งแต่ก็บอกไปเอาไปเอาน้ำเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นได้เพิ่นสีเพิ่นก็เอาไปหน้าเพิ่นพู้
แล้วเราก็ไปเอานำเพิ่นเนาะ
ไปเอาเออไปเอาน้ำเพิ่นมามา บ่มีเขาว่า
ก็ทางเอื้อยก็บ่ได้แบบว่าเฮ็ดสวนครัวบ่เอื้อย
บ่ได้เฮ็ดแหล้วบ่มีเนาะบ่มีบ่จักบ่มีเวลาเฮ็ดครับมันมันยาก
อืม
เลื่อนก็แคบบ่ได้ไปให้เฮ็ดนาเนาะ
โดยโดย
ให้นายังว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เพราะว่าเรือนเรือนนี่ก็มันแคบหรือว่ามันบวมน้ำเนาะ
เดินแคบมันบวมน้ำมัน
แบบเราปลูกบ่ได้เลยเนาะ
มันงำปลูกหยังก็บ่ได้นะ
โดย
บ่ได้กิน ตามเราปลูกก็ปลูกใจ ห้างหันห้างพักห้างหญ้านิดหน่อยพอได้แช่แจ้วนี่แหล้ว
อืม
พอบ่ได้แล่นขอหมู่
แต่เราก็บ่ได้ปลูกแบบไว้ขายเนาะ
บ่ ปลูกขายบ่ได้
อืม
มันบ่ได้แม่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้มันเลินมันบวมน้ำมันแคบ
โดย
มันหก
ก็ซุมื้อนี้ส่ำไปหากบหากินไปหาหยังเอื้อย
เทื่อก็แล่นไปหาขุดจิล้ออันโคกพอได้ดำสี่ห้าสิบตัวแล้วก็มา
อา
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ไร่แม่นบ่
ปกติแหล้วหาหน่อไม้ไร่
ก็มีแต่ไปหาหน่อไม้ไร่เนาะมาแกงเนาะ
โอ้ยแม่นแล้วไปหาหน่อไม้ไร่ดำดำน้อยก็มาแล้วพอได้กินนี่แล้ว
อืม ไปกับไผน่ะ
ไปผู้เดียว
บ่ได้ไปกับหมู่กับคู่บ่ซะ
บ่ บางเทื่อก็ไปพ่อหมู่หยังอยู่ป่าอยู่หยังพุ่นแหละ
อืม
ป่าน้ำไรพุ่นแหละ
บ่ย้านบ่จะไปผู้เดียว
บ่ย่านไปใกล้ๆเนี่ยหัวชายแถวหัวชายเนี่ย
เออ
พอได้กินหมู่หาขายตัวหากิน
ไกลเติบเด้เนาะ
มันเหมือนละหาไร่น้ำน้อยก็มาเด้
อืม
มาไวบ่ได้ไปเหิงคือหมู่อะหมู่ไร่หลาย
ถ้าหมู่ไปแล้วไปเบิดมื้อบ่
หมู่ไปนั้นเบิดมือเท่าคำหาบมาหมู่น่ะ
อืม
แต่ตัวเองไปมันบ่มันบ่ได้เอาหลายบัดเนี่ยมาเอาหลายบัดคำเวลาได้บัดเนี่ย
เพราะว่า ห่วงลูกนำเนาะ
อืมพามานํลูกคนแล้วปะลูกเพื่อนผู้เดียวค่ะ
ย้านว่าเพิ่นอยากกินข้าวกินหยังเนาะ
แม่นยังไงกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาไปบ่นานมาเนาะ
อืมอืม อืมมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอั่นเพิ่นให้อ่าเพิ่นฝากเงินมาทางสาวบัวเนาะหรือว่าซื้อนมแล้วก็ซื้ออูให้น้องก็เป็นนมสองแพ็คเนาะก็อูอันหนึ่งเนาะก็ดีใจบ่เอื้อย
ดีใจเลยเนาะมีผู้มีผู้ช่วย
โดย
ผู้มีผู้สงสารอยู่
โดย
<laughs> ดีใจแล้วอะ
ดีใจบ่ดังล่ะ
ดีใจ
ดีใจ
อืม
อันนี้นั่นเป็นของของดินเพิ่นบ่นี่
แม่นแล้วของดินเพิ่นเพิ่นมีแล้วลิ้นเก็บผัดเก็บหนีมาให้
อืม อันนี้บ่แบบดินเป็นคกเป็นสากบ่
แม่นเขาบอกประชาเก็บมาให้เขาบอกเก็บมาให้เพิ่นก็อยากได้
ทั้งเอื้อย อืม ทั้งเอื้อยก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ซื้อของดินของหยังให้เพิ่นบ่
บ่ได้ซื้อแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะ
เออ
ซื้อก็มันแพงบ่มีเงิน
บ่
บ่ได้ซื้อ
ยังอันใหญ่แล้วก็อยากยังอยากดินอยู่บ่อยากดิน
อยากได้ไงกะ
อืม
แน่แน่ก็อยากได้นะ
เพราะว่าเราบ่ได้ไปดินนำหมู่นำคู่เนาะ
อืม
อืมแบบอยากไล่แบบหยังแน่นะ
แบบพวกปืนพวกหยังนี่
อืม
แบบอันนั่นน่ะอยากได้
แบบ แบบทางน้องก็ยังอยากมาแบบอยากดินแบบของเด็กน้อยอยู่เนาะ
อันนี้ขอน้อยเพิ่นใหญ่แต่โตซื่อยังน้อยอยู่
อืม เพราะว่าเพิ่นแบบ
คนเพิ่น
คล้ายๆกับแบบว่า
บ่สมบูรณ์
บ่มีแบบหมู่คู่มาดินนำหั้นนะเนาะ
แม่นแล้วบ่มีหมู่มาเล่นนำแล้วก็อยู่ผู้เดียวก็อยากได้อาหารมาเล่นมาเล่นบัดนี้
หรือว่า อืม
มีหมู่เล่นนำ
ทางน้องก็สิได้เอาเงินเนาะอ่ามอบให้เอื้อยเด้อให้เอื้อยอ่าเก็บไว้ใช้จ่ายหรือว่าไว้อ่าซื้ออ่าพริกเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะ
อืม แม่นแล้วบ่มีเงินซื้อวะหาก็หาบ่ได้หาบ่เป็นที่แล้ว
อ่า โดย ก็
ทุกข์ยาก
เกลือไปแดกเป็นนัวขนมกระต้มไปสิละ
โดย โดยก็ทำน้องอยากได้ของดินก็ซื้อให้น้องจักอันหนึ่งเนาะก็สิได้เอาเงินมอบให้เอื้อยเด้อแสนหนึ่งเนาะเก็บไว้เวลาซื้อพริกเกลือปลาแดกแป้งนัวเป็นผู้ใหญ่จากฝั่งไทยพู้นแหละอยากให้ทางเอื้อยนี่อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อโดย
ซื้อ นี่ก็อวยพรให้ผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นช่วยเพิ่นเดือเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเอาให้หันให้มั่งให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
ที่เพิ่นซื้อนมหรือว่า
ที่เพิ่นซื้อนมซื้อ
ซื้ออูเนาะมาให้
เป อูมาให้ น้อง
โดยก็ดีใจเนาะมื้อนี้เนาะ
ซื้อเงินดีใจ
โดยให้เอื้อยเก็บไว้ซื้อพริกเกลือไปแลกแป้งนัวแหละเนาะ
แม่นบ่มีบ่ซื้อพริกเกลือไปปังนอนแล้ว
โดยโดย
ซื้อมีซื้อหยังมาให้เพิ่นกินแหน่เวลาเพิ่นอยากกินมีก็ซื้อมีมาให้
โดยเพิ่นก็กินได้แบบปกติคือเราเนาะ
กินกินมีกินขนมกินหยังได้เบิดหากมีบ้านเฮาบัดห่อหนึ่งก็สี่พันเลยเนาะมันแพงเนาะ
โดย
บัดห่อไปซื้อห่อหนึ่งก็ได้กินคาบหนึ่ง
โดย
สี่พันก็ได้กินคาบหนึ่งบัดนี้มันแพงเด้บัดนี้
โดย เพราะว่าเพิ่นไปซื้อเองอิหยังบ่ได้เนาะ
ไปซื้อมาไล่แม่ไปซื้อมาให้กินลูกก็ป้อนอีกป้อนให้กินตักให้กินอีกถ้าบ่ป้อนให้กินก็กินบ่ได้
โดย โดย เพราะว่าแขนขาเพิ่นนี่มันแบบมันแข็งมันหยังบ่หรือว่ามันอ่อนบ่มือ
มันแข็งแข็งไอ้ซักยังบ่กินบ่ถึกปากสักยังแหละ
โดย
ซื้อนี่มาแล้วก็ลวกต้องป้อนให้
โดย
เฮิงจะกินเท่านึงก็ได้มีค่ะบ่มีเงินซื้อ
โดยโดย
ห่อละสี่พันเลย
เนาะก็อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีไล่บ่น้องละ
ได้
โดยก็อวย
ก็ ขอให้อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ขอบคุณเด้อ
โดย
แล้วก็ที่ผู้มา มอบให้
ให้ทางน้องเนาะซื้อนมมาให้น้องกิน
โดย ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ มีสุขภาพแข็งแรง
โดย โดยก็สาธุเนาะ
สาธุ
โดย โดยกะจังใดกะสู้ๆเนาะเอื้อยเนาะ
สู้ๆแล้วเฮ็ดได้มันจำเป็นเนาะ
โดย โดยพากันอยู่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไร่ไปนาเนาะ
เพื่อนบ่ได้ไป
โดย
สองสามมื้อไปหาเทื่อนึง
ถ้าเบิดแล้วเราจั่งไปบ่
บ่ได้จังไปเฮาบ่เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาไปเนาะไปคุมื้อก็ยากอีบาปแหล้วอยู่ผู้เดียว
โดย เวลาเพิ่นร้อนแดดร้อนหยังเนาะ
บ่ได้ไป บ่ได้ยัง
แดดแดดส่องพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอา
ขังแม่ ประมาณช่วงจังได๋ก็วิทย์
เอาสาดขังให้เพิ่นเนาะ
สาขังแล้วแล้วบ่มีขัง
โดย จั่งใดก็เอื้อยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องหล่ะ
สบายดีสบายดี
สบายดี สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย นี่นะซื้อนมมาให้น้องพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องก็อ่าหรือว่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้พ่อแม่พี่น้องหรือก็ตื่นเช้ามาก็ไล่แต่นั่งแต่อูเนาะก็ทางเอื้อยก็มีแต่หรือว่าอาบน้ำอาบหยังพ่อแม่พี่น้องอาบอยู่อูเนาะก็เพิ่นก็ลุกก็คลานหรือว่าเรือเทือถะไปบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ทางแม่เนาะอุ้มหรือว่าโจมมาใส่อู ก็มื้อนี้ก็ทั้งน้องก็ดีใจเนาะที่อ่า มีผู้ใหญ่ช่วยหรือว่าซื้อนมหรือว่าซื้ออูเนาะ หรือว่าเอาเงินมาให้ทั้งน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ ทั้งน้องเพิ่นก็ดีใจหรือว่าทั้งเอื้อยเพิ่นก็ดีใจเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอมีกำลังใจหรือว่า เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะก็สาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี